สวัสดีครับ มาพบกับผมนะครับกับอาจารย์บิ๊กอีกครั้งนะครับ วันนี้เรากำลังพูดถึงสภาวะร่างกายที่เรียกว่า overtraining กันนะครับ หลายๆ คนพูดถึงกันว่าเอ้ยเราจะรู้ได้ไงว่าร่างกายเราเนี่ยฝึกมากเกินไป ฝึกเยอะเกินไป หรือว่าร่างกายเราอยู่ในสภาวะที่มัน overtraining แล้ว หรือเราเรียกภาษาไทยกันว่า สภาวะการฝึกเกินนะครับ ตอนนี้นะครับเราให้ความสำคัญกับจุดนี้บ้าง ในอดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยนักกีฬาเนี่ยเราจะมุ่งมั่นกับการซ้อมหนัก ซ้อมมาก ซ้อมเยอะนะครับสามคำนี้เป็นสิ่งที่บางคนยังตีโจทย์ไม่แตกว่า ซ้อมเยอะคืออะไร ซ้อมหนักคืออะไร ซ้อมมากคืออะไรนะครับทั้ง3อย่างไม่เหมือนกันเลยนะครับดังนั้นอะไรก็ตามที่มันเยอะเกินไปเนี่ยถ้าร่างกายเรามัน recover ไม่ทัน และมันส่งผลต่อการฟื้นตัวที่ไม่ทัน มันส่งผลต่อสภาวะ catabolic หรือว่าร่างกายเป็นลบ และมีการทำลาย ซึ่งมันทำลายเนี่ยไม่ได้ทำลายแค่ในเรื่องของ feeling หรือทักษะ มันทำลายในเรื่องของเซลล์กล้ามเนื้อ ทำลายในเรื่องของสมดุลของเหลวในร่างกายนะครับ และมันส่งผลยาวนานไปถึงเป็นสัปดาห์และเป็นเดือนได้นะครับ ดังนั้นความ balance หรือสมดุลในเรื่องของการทำให้ร่างกายมีประสิทธิภาพเนี่ย เราต้องคำนึงถึงการที่จะไม่แตะเข้าใกล้คำว่า overtraining เลย หรืออาจจะเกือบๆในบาง part ที่เรากำลังพัฒนาร่างกายให้มันแข็งแรงขึ้น ให้มันเพิ่มขึ้นนะครับ เช่น off season หรือ pre season เรามีเจตนาที่จะฝึกให้ร่างกายเนี่ยเข้าใกล้คำว่า overtraining แต่ร่างกายเราต้องฟื้นทันในช่วงเวลาที่เหมาะสม แต่ในช่วงของ specific pre-season หรือใกล้แข่งจริง ๆ หรือแข่งขันจริงๆเนี่ยเราไม่มีเจตนาที่ให้ร่างกาย overtraining เลย ดังนั้นสมดุลในเรื่องของการกิน การนอน การฝึกซ้อม volume training ทั้งหมดต้องมีความ balance และสมดุลกันนะครับ จุดที่เราสังเกตหลักคือในช่วงของการตื่นเช้าทุกๆวันเนี่ย หากเรามีการเช็คสเกลความล้าทุกวันว่า เราตื่นเช้ามาวันนี้เราสดชื่นอยู่ในระดับไหน เราแค่ตึงตัวของกล้ามเนื้อ เราแค่ปวดเมื่อยโอเค เราเป็นแบบนี้ได้เราฟื้นตัวทัน เราอยู่ในจุดที่เราเหมาะสมไหม แต่ถ้าเราตื่นขึ้นมา เราเริ่มรู้สึกว่าปวดเมื่อยไม่อยากจะลุกตื่นขึ้นมาเลย รู้สึกรุมๆมีไข้เล็กน้อย และดัน 2 วันติดแล้วเนี่ยร่างกายเราจะ overtraining อย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งตรงนี้เราจะแก้ไขปัญหาโดยการต้องกินเพิ่มขึ้นไหม ต้องนอนเพิ่มขึ้นไหม หรือไปลดปริมาณการฝึกซ้อมให้น้อยลงไหมนะครับ ในปริมาณการฝึกซ้อมเราจะลดที่ปริมาณลดที่ความหนัก ตรงนั้นโค้ชและนักกีฬาต้องให้ความสำคัญให้ถูกจุดนะครับ ในการเพิ่มพลังงานในช่วงการฟื้นตัวไม่กัน เราฟื้นตัวไม่ทัน เราควรจะเพิ่มที่โปรตีนไหม หรือคาร์โบไฮเดรตหรือไขมันหรือแร่ธาตุหรือการนอนหลับมันเกิดจากอะไรที่เรานอนไม่หลับ เรากินน้อยเกินไปไหมในมื้อสุดท้าย หรือเรากินอะไรที่มีการ active ต่อการหัวใจที่เราเต้นสูงเกินไปให้เรานอนไม่หลับ หรือร่างกายเราฝึกหนักจนทำให้ร่างกายเนี่ยไม่สามารถหลั่งฮอร์โมน growth hormone หรือเทสโทสเตอโรนให้สมดุลได้ ในแต่ละ part รายละเอียดทุกอย่างเราสามารถแก้ปัญหาทุกอย่างได้ โดยปัญหาทุกจุดทุกอย่างสามารถแก้ให้ตรงจุดได้ ดังนั้นสภาวะการ overtraining ไม่ควรจะให้เกิดขึ้นเลยนะครับ วิธีการสังเกตง่ายๆในการ overtraining คือ1นะครับเรารู้สึกเรานอนกระสายกระสับนอนหลับสนิทไหมเรารู้สึกตื่นบ่อยๆตอนกลางคืนไหม ตื่นเช้ามาเรารู้สึกปวดเมื่อยไม่อยากอาหาร ไม่อยากกินเลย หิวแต่กินก็ได้ไม่ลง กินไป 3-4 คำก็ไม่อยากจะกินหรืออยากจะทานต่อ หรือบางครั้งหนักจนถึงขั้นเริ่มปัสสาวะบ่อย หรือมีการอยากอาเจียนอยู่หรือท้องเสียได้ง่าย งั้นเอฟเฟกในเรื่องของการ overtraining เนี่ยมีการสังเกตได้เลยว่าสภาวะที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่เป็นสภาวะปกติ และมันมีผลเสียต่อการฝึกซ้อม และการฟื้นตัวอย่างแน่นอนครับงั้นคำสำคัญที่สุดในการที่จะไม่ให้เกิดการ overtraining เลยคือ เราต้องสังเกตว่าร่างกายเราตอนเช้าเนี่ยเราฟื้นตัวได้กี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าน้อยกว่า 50% 2 วันติดแสดงว่าเราต้องทำปัจจัยอย่างใดอย่างหนึ่งให้มันสมดุลแล้วครับ จะลดความหนักในการออกกำลังกาย จะเพิ่มอาหาร หรือเพิ่มเวลาพักผ่อน หรือจะ day off หรือว่าจะหยุดในวันนั้น ต้องหาตัวแปรให้เจอครับ อย่าให้ร่างกาย overtraining นะครับ ดูแลให้ดีครับ